วัสดีทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง NEAUF Ronin วันนี้ผมมาแข่งที่เดอะมอลล์งามวงวานรายการของ Spin X เหมือนเดิมเขามีจัดทุกๆ สัปดาห์แหละศุกร์เสาร์อาทิตย์ แต่วันศุกร์เนี่ยผมมาที่ Spin X ที่เดอะมอลล์งามวงวานชั้น 6 หน้าฮาร์เบอร์แลนด์นี่มากันได้นะ แล้วตอนนี้ก็กำลังรอ เขาเรียกแข่งเขาก็ซ้อม แต่ผมยังไม่ได้ซ้อมเลย ว่าจะไปซ้อมก่อน แต่ก็อาทิตย์นี้ผมมีแข่ง 3 ที่นะ เดี๋ยวก็ติดตามกันแล้วกันว่าที่ไหนบ้าง โอเค เดี๋ยวไปดูกัน
ผมนะครับขออนุญาตเช็คชื่อรอบ1:40พี่เทพเอ็กกี้ SM เด็กนักเรียนหลุด QC น้องโจ แรมไพนุกพิงเว
ตัวโกงตัวโกง ไม่ยอมตายด้วย
พี่เทพกับน้องจอวาสนามสี่ครับพี่เทพกับน้องจอวาสนามสี่ครับพี่เทพเฉยๆสนามสี่ครับ ARY เตรียมตัวครับน้องมะพร้าวกับพี่เทพ ARY เตรียมตัวครับ
โอเค ทุกคนแมตช์แรกจบไปแล้ว ชนะแชมป์ตอนรอบที่แล้ว 4-3 ก็สนุกดี เดี๋ยวไปต่อกัน
พี่เทพกับพี่โมเอหลังสนามหนึ่งครับกัปตันเรเดอร์อุบลกับน้องจอวา
หนึ่งที สองที อีกทีอีกทีอีกที
กัปตันเรเดอร์อุบลกับน้องจอวาสนามหนึ่งครับ น้องนาวาธิราชกับน้องต้นไม้เตรียมตัวครับ รางวัลรอบ Infinity Stadium ของเรานะครับจะเป็นชุดชิ้นส่วนจาก Phoenix สุด
โอเคทุกคนยังเข้ารอบอยู่ เดี๋ยวรอแข่งต่อ โอ้ตื่นเต้นว่ะมันดี
พี่เซอร์บารัสกับพี่บาส
คู่3แพ้ว่ะทุกคน ลงไปสายล่าง อย่า เซ็งเลยขอโทษด้วยชูดออกเองหมดเลยเจอกันสายล่างชนะว่ะทุกคนแต่ลืมกดอัดตีเขาออก3แล้วนะโอ้เซ็งว่ะลืมกดอัดอ่ะ
พี่แวมไพร์ยุทธสนาม
โอ้ตีเขาออก3อย่างสวยสวยแบบสวยมากอ่ะ แพ้ว่ะทุกคนกลับบ้านได้เหมือนเดิมชุดออกเอง ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยไปดูใหม่เซตใหม่อีกทีพรุ่งนี้ก็มีอีกที่หนึ่งแต่ต้องไปลองใหม่เพราะว่ามันไม่น่าจะแบบผมเปลี่ยน combo ด้วยแหละผมไม่ได้เอาตัวที่เตรียมไว้มาผมเปลี่ยนหน้างานหมดเลยก็ลองไปดูกันโอเคเดี๋ยวกลับไปเจอกันครับก็กลับมาแล้วครับจากเดอะมอลล์งามวงวานงานแข่งของ SpinX ก็จัดเป็นประจำทุกศุกร์เสาร์อาทิตย์ครับไปกันได้มากันได้นะครับเขาก็จะมีที่เดอะมอลล์งามวงวานชั้น 6 หน้าฮาร์เบอร์แลนด์นะครับแล้วก็โลตัสบางนาก็อีกที่หนึ่งผมจำไม่ได้ว่าที่ไหนน่าจะเป็นที่ศาลายาหรืออะไรเนี่ยครับก็จัดดีครับลองมาดูกันได้แล้วก็ลองมาเล่นกันได้ก็ชื่อ150ก็จะมี2ชื่อ200ถ้า2ชื่อ200เนี่ยรางวัลมันก็จะอัปเกรดขึ้นอย่างวันเนี้ยที่ผมไปเนี่ยพอเป็น2ชื่อ200ก็คือจะเป็น Phoenix Wing ตัวสีดำก็เลยไปแล้วก็สมัครแล้วก็วันนี้ก็ผลก็ออกมาก็ตกรอบ8ครับมันมี2ชีวิตผมก็ตกรอบ8ทั้ง2ชีวิตเลยคือมันมีสายบนกับสายล่างผมตกรอบ8ทั้ง2สายเลยก็คือเหตุผลของผมก็เหมือนเดิมคือการชูตของผมก็ยังชูตออกเองหมดเลยที่เสียคะแนนก็เพราะการชูตออกเองแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือผมเปลี่ยน combo หน้างานด้วยเรื่องของเรื่องคือผมเปลี่ยน combo หน้างานเปลี่ยนหมดเลยเกมแรกผมใช้เป็นเซตนี้ Phoenix Wing 360 รัด Hover Wyvern 960 คลิก แล้วก็ Pegasus Blast 560 Point นี่คือเกมแรกที่ผมใช้ผมก็ทุลักทุเลชนะมาแบบทุลักทุเลคือและเสร็จแล้วเกมที่2ผมก็เปลี่ยนเพราะผมเริ่มไม่มั่นใจ Hover Wyvern อย่างแรกที่ผมไม่มั่นใจ Hover Wyvern เลยคือผมจะชูดแล้วมันก็จะวิ่งออก2เองตลอดผมเลยไม่มั่นใจ Hover Wyvern ผมก็เลยเปลี่ยน Hover Wyvern มาเป็นตัวนี้คือ Shark Scale นี่คือ Shark Scale ผมก็เปลี่ยนจาก Hover Wyvern เป็น Shark Scale เกมที่2ก็จะเป็นเซตนี้ในเกมที่2ที่ผมเปลี่ยนก็เป็น Shark Scale ที่วิ่งออก2เหมือนกันตัวที่ทำคะแนนได้มากสุดเลยคือ Phoenix Wing Navy ตัวนี้ผมแนะนำเลยครับ Phoenix Wing Navy ตัวนี้คือสุดจัดมากมันหนักมันตีดีตีแบบตีเขาออกตลอดผมบอกให้ แล้วเสร็จแล้วผมก็เปลี่ยนเกมที่ 3 เพราะว่าเปกาซัสบาร์ก็วิ่งออก 3 เองเหมือนกัน ไม่รู้ทำไมผมใส่ Heavy นะ Heavy 560 point ผมก็เลยเปลี่ยนเป็นนี่ Wizard Rod เขียว ผมเปลี่ยนเป็น Wizard Rod เขียวป้าบก็จะเป็น Phoenix Wing Shark Scale และ Wizard Rod คือ meta เลย เสร็จแล้ว Phoenix Wing สุดท้าย Phoenix Wing ยังทำแต้มให้ผมได้เหมือนเดิม แต่ตัวที่ทำให้ผมเสียแต้มคือนี่ฉลาม 170 ลัดเอ้ย 170 โลลัสออก 2 Wizard Rod Wizard Rod ตีตีอยู่ วิ่งออก 2 เองซะงั้น 160 เฮกซ่าเขางงกันหมดเลย นี่คือ combo ที่ผมเปลี่ยนสุดท้ายเลย หวังว่าแบบตัว meta 3 ตัวอ่ะวันนี้ผมต้องได้ติด1ใน 4 แล้ววะ คิดในใจสรุปคือตกรอบ8ครับ ติด1ใน 4 ผมก็เลยโอเคต่อไปอ่ะผมว่าผมจะใจมากขึ้นสำหรับคือถ้าผมจะใช้ deck ไหนก็ deck นั้นเลย ผมจะไม่เปลี่ยนก็อย่างที่ว่าผมอาจจะมีการสะบัดข้อมือเล็กน้อย นี่คือตัวที่ชุดผมจะใช้ที่ชุดแบบนี้เป็นแนวยาวอย่างนี้เป็นแนวยาว บางคนก็ใช่ไหมก็ชุดงี้นี่ แต่ผมไม่ครับ ผมจะเป็นการชุดแบบนี้ ชุดเป็นแบบของซามูไรเซเบอร์ปึ๊บแต่ตอนจังหวะชุดอ่ะผมสะบัดข้อมือสะบัดข้อมือไปเร็วไปออกสองหมดแล้วผมชุดแรงด้วย มันก็เลยทำให้ผมเสียคะแนน แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ก็สนุกสนุกผมเน้นสนุกจริง ๆ ผมชอบ ผมมีความรู้สึกว่าการได้ชนกับคนอื่นน่ะการที่แบบว่าเราไปเจอคนอื่น การได้ชนกับคนอื่นมันสนุกดี ผมก็เลยคิดว่าแม่ combo เรา combo เขาเอ้ยมาชนกันเอ้ยมันสนุกดีนะ ก็เลยชอบในสิ่งนี้ชอบมาก แต่ก็ไม่ได้ซีเรียสว่าจะได้รางวัลหรือไม่ได้รางวัลนะ ไม่ซีเรียสผมไม่เคยยังไงก็ไม่มีอะไรครับ ก็เหมือนเดิมก็กลับมาพูดคุยหลังเกมตลอด เพราะว่าเราก็มาแก้ไขกันตลอด ผมก็กลับมาชูตเปลี่ยนวิธีการเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่เปลี่ยนนั่นก็กลับมาแก้ไขหลังเกม โอเค ทุกอย่างต่อไปมันก็จะเป็นการมาแก้ไขมาพูดคุยกันหลังเกมตลอดว่าเอ้ยเราดีตรงไหนเราไม่ดีตรงไหน เพื่อนๆก็ติชมผมได้ว่าโอเคผมก็จะรับคำติชมแล้วก็จะไปแก้ไข ยังไงก็ไม่มีแล้วครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามผมไว้ด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากช่องผมหน่อย เพราะว่าผมจะพยายามทำคลิปเบเบดมาบ่อยๆ ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ